เมื่อแล่นเรือเลยเมืองนี้ไป 47 กิโลเมตร ชายฝั่งทะเลทั้งสองด้าน ทั้งชายฝั่งอาระเบีย และประเทศบาบาเรียนที่บริเวณอ่าวอาวาลิติก จะมีช่องแคบเป็นทางผ่าน ไปที่เกาะไดโอโดรัส ซึ่งเส้นทางเต็มไปด้วยกระแสน้ำเชี่ยว และมีลมแรงพัดลงมา จากสันเขาอยู่ตลอดเวลา ตรงช่องแคบริมฝั่งนี้ มีหมู่บ้านชาวอาหรับ เรียกว่าเมืองโอเซลิส เป็นที่จอดทอดสมอเรือสำหรับผู้ที่จะล่องเรือออกมหาสมุทร เลยเมืองโอเซลิสไป ทางทิศตะวันออก เข้าสู่มหาสมุทรใหญ่ ไปประมาณ 188 กิโลเมตร มีเมืองท่าชื่อยูเดมอน เป็นของอาณาจักรชาริบาเอล มีจุดทอดสมอเรือที่สะดวกสบาย มีแหลมยื่นเข้าไปในทะเล เรียกว่าแหลมแห่งความเจริญรุ่งเรือง เป็นจุดรับส่งสินค้าไปยังเมืองต่างๆ ตลอดชายฝั่งที่ยาวต่อเนื่องกัน ของเมืองท่ายูเดมอน ที่ทอดยาวกว่า 314 กิโลเมตรขึ้นไป มีชนเผ่าเร่ร่อนทำอาชีพประมง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านต่างๆ เลยแหลมออกไปจากอ่าวนี้ มีหมู่บ้านริมฝั่งชื่อว่าคานัก เป็นของอาณาจักรอิลิซัส ประเทศแห่งเครื่องกำยาน มีเกาะทะเลทรายสองเกาะ เกาะหนึ่งเรียกว่าเกาะนก อีกเกาะหนึ่งห่างจากเมืองคานักไปราว 20 กิโลเมตร ภายในอาณาจักรอิลิซัส มีมหานครสัพพทา ซึ่งกษัตริย์ทรงประทับอยู่ เครื่องกำยานทั้งหมดที่ผลิตในประเทศ จะถูกขนส่งมาโดยอูฐเพื่อจัดเก็บ แล้วส่งไปยังเมืองคานะโดยเรือแพ สถานที่นี้มีการค้าขายกับท่าเรือฝั่งไกลด้วย เช่นเมืองบาริกาซา เมืองไซเทีย เมืองออมมานา และชายฝั่งเปอร์เซียที่อยู่ใกล้เคียง อาณาจักรอิลิซัส มีข้าวสาลีและไวน์เล็กน้อย นำเข้ามาจากอียิปต์ เช่นเดียวกับที่มูซา มีเสื้อผ้าแบบอาหรับ ส่วนใหญ่เป็นของปลอม มีทองแดงดีบุก และปะการังทะเลไว้ขาย กษัตริย์มักทำแผ่นทองคำและเงิน เป็นรูปปั้นเคารพกรีกผู้ชาย มีเสื้อผ้าบางคุณภาพดี และมีของส่งออกสำคัญ คือกำยานและว่านหางจระเข้ เลยเมืองท่าคณะออกไป มีอ่าวลึกมากทอดยาวเป็นทางข้าม เรียกว่าเมืองสคาไลท์เป็นดินแดนกำยาน ซึ่งเป็นภูเขาเขตต้องห้าม ปกคลุมไปด้วยหมอกหนา ต้นไม้ที่ใช้ทำเครื่องกำยาน มีลำต้นไม่สูงหรือหนามากนัก ถูกตัดเก็บโดยทาสของกษัตริย์ สถานที่เหล่านี้มีโรคระบาด เป็นอันตรายต่อเรือ ที่แล่นเข้าไปตามชายฝั่ง บนอ่าวมีแหลมใหญ่มาก หันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีเมืองชื่อว่าชากรัฐ เป็นด่านป้องกันบ้านเมือง มีท่าเทียบเรือ และคลังกำยานที่รวบรวมไว้ ตรงข้ามแหลมออกไปในทะเล มีเกาะแห่งหนึ่งเรียกว่าไดออสคอริดา หรือเกาะสคอตาในปัจจุบัน มีขนาดใหญ่มากแต่เป็นทะเลทราย มีแม่น้ำใหญ่ในนั้นมีจระเข้ งูและกิ้งก่ามากมาย ซึ่งชาวเมืองกินเนื้อ และใช้ไขมันสัตว์แทนน้ำมันมะกอก ก่อนนี้ไม่มีผลผลิตทางเกษตร ทั้งเถาองุ่น และเมล็ดพืช ประชากรมีน้อย อาศัยอยู่ตามชายฝั่งทางทิศเหนือ พวกเขาเป็นชาวต่างชาติ เป็นลูกผสมของชาวอาหรับ ชาวอินเดียและชาวกรีก ซึ่งอพยพมาค้าขายที่นั่น เกาะแห่งนี้มีผลผลิตจากเต่าทะเล เต่าบกและเต่าสีขาว ซึ่งมีกระดองขนาดใหญ่หนาที่สุด สำหรับทำจานชาม และของประดับตกแต่ง เป็นที่ต้องการของตลาด พอพ้นจากเมืองชากัส จะพบอ่าวชื่อโอมานา ลึกเข้าไปตามแนวชายฝั่ง อ่าวมีขนาดกว้าง 94 กิโลเมตร ไกลออกไปนั้นมีภูเขาสูง มีชาวถ้ำอาศัยอยู่ ถัดไปอีก 78 กิโลเมตร มีท่าเทียบเรือเมืองมอสกา เพื่อเป็นที่รับกำยาน จากเรือเมืองคานะ และเรือจากเมืองไลมิลิก รวมทั้งเรือเมืองบาริกาซาจะมาหยุดพักที่เมืองนี้ประจำ มีการค้าขายแลกเปลี่ยนผ้า ข้าวสาลีและน้ำมันงา กับกำยานที่มีทั่วแคว้นสคาไล เมื่อเลยท่าเรือเมืองมอสกาไปจนถึงเมืองอาซิก มีเทือกเขาทอดยาวไปตามชายฝั่ง มี7เกาะเรียงกันเรียกว่า หมู่เกาะเซโนเบียน ปัจจุบันเป็นของเปอร์เซีย เมื่อแล่นเรือไปตามชายฝั่งนี้ ราว 314 กิโลเมตร จากหมู่เกาะเซโนเบียน จะไปพบเกาะหนึ่งชื่อสารพิษ ห่างจากแผ่นดินใหญ่ 20 กิโลเมตร มีเผ่าทำประมง3กลุ่มอยู่อาศัย ซึ่งเป็นเผ่าคนดุร้าย พวกเขาใช้ภาษาอาหรับ และคาดเอวด้วยใบตาล เกาะนี้มีกระดองเต่า คุณภาพดีจำนวนมาก เรือใบขนาดเล็ก และเรือบรรทุกสินค้า ถูกส่งจากเมืองคานะ ไปที่นั่นเป็นประจำ เมื่อแล่นไปตามชายฝั่ง ทางทิศเหนือเข้าสู่ทะเลเปอร์เซีย มีเกาะหลายแห่งที่เรียกว่ากาลาอี ยาวราว 314 กิโลเมตร ทอดยาวไปตามชายฝั่ง ชาวบ้านเป็นพวกดุร้าย ไร้อารยธรรมมาก ตอนบนสุดของหมู่เกาะคาไลมิก มีเทือกเขาที่เรียกว่าคาลอน ไล่จากปากอ่าวเปอร์เซียไปไม่ไกล มีการดำน้ำเพื่อชมหอยมุก ด้านซ้ายช่องแคบมีภูเขาใหญ่ เรียกว่าอาสโบน และทางขวามีภูเขาสูงทรงกลม เรียกว่าเซรามิด จากช่องแคบนี้เข้าไป 95 กิโลเมตร นั้นคืออ่าวเปอร์เซีย ซึ่งทอดยาวไปถึงด้านในสุด ที่ปลายด้านบนของอ่าว มีเมืองตลาดที่เรียกว่าอโพโลกัส ตั้งอยู่ใกล้กับเมืองชาแรก เมืองสปาซินี และแม่น้ำยูเฟรต เมื่อแล่นเรือผ่านปากอ่าวเปอร์เซีย ไปได้6 วันจะพบเมืองอีกแห่งหนึ่ง ในเปอร์เซียชื่อว่าเมืองออมานา มีเรือขนาดใหญ่ไปยังเมืองนี้ ซึ่งส่งมาจากเมืองบาริกาซา โดยบรรทุกทองแดง ไม้จันไม้สักและไม้มะเกลือ ไปยังอ่าวอาหรับอีกทอดหนึ่ง โดยขบวนเรือที่เรียกว่ามาดารตัก มีการส่งออกไข่มุก เสื้อผ้าไวน์องุ่น อินทผลัมจำนวนมาก รวมทั้งทองคำและทาส นอกจากภูมิภาคออมมานิติกแล้ว ยังมีประเทศในกลุ่มเปอร์เซีย อีกอาณาจักรหนึ่ง มีชื่อว่าเกโดเซีย มีแหลมตรงกลางยื่นออกไปในทะเล ที่แห่งนี้มีแม่น้ำสายหนึ่ง เป็นทางเรือแล่นเข้าไปได้ มีเมืองเล็กๆอยู่ที่ปากอ่าวชื่อว่าโอเรอา แล้วเดินทางขึ้นบกไปอีก7 วัน จะพบเมืองของราชารามบาเซีย ประเทศนี้ให้ผลผลิต ข้าวสาลีไวน์และอินทผลัมเป็นจำนวนมาก ทวีปนี้มีลักษณะโค้งกว้าง จากทิศตะวันออกผ่านส่วนลึกของอ่าว ทอดยาวไปตามชายฝั่งของเมืองไซเทีย ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศเหนือ แม่น้ำแต่ละสายทั้งหมด ไหลลงมาจากแม่น้ำสินธุ ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุด ไหลลงสู่ทะเลเอริเทเรียน ก่อนถึงประเทศนี้ จะมีแม่น้ำเป็นสัญลักษณ์ ที่หมายถึงงูใหญ่ ซึ่งชาวเปอร์เซียเรียกว่าเกรอา แม่น้ำสายนี้มี7ปากทางน้ำ ซึ่งตื้นเขินมากเดินเรือไม่ได้ เว้นแต่ที่ปากน้ำใหญ่อยู่ตรงกลาง ริมฝั่งมีเมืองชื่อบาบาริคัม ด้านหลังเป็นมหานครไซเทีย เรือได้จอดพักที่เมืองบาบาริคัม แต่สินค้าทั้งหมดถูกขนย้าย ขึ้นไปยังมหานครไซเทีย เพื่อนำไปให้กษัตริย์ มีการนำสินค้าเข้ามาขายในเมือง สินค้ามีหลากหลายชนิด เช่นเสื้อผ้าจำนวนมาก หินอัญมณีมีค่า ภาชนะเครื่องแก้ว จานเงินจานทองคำ และไวน์องุ่น สินค้าส่งออกสำคัญ ของอาณาจักรไซเทีย คือเนื้อคอสตัส หนังซีริกผ้าฝ้าย ผ้าไหมและคราม กะลาสีเรือออกเดินทางจากเมืองนี้ ด้วยลมมรสุมเอเทเชียนของอินเดีย ประมาณเดือนกรกฎาคม ทำให้การเดินทางตรงจุดหมาย และรวดเร็วกว่า เลยแม่น้ำสินธุไปมีอ่าวแห่งหนึ่ง ไม่สามารถเดินเรือได้ สายน้ำไหลไปทางทิศเหนือ มีชื่อว่าอ่าวเอรินอน มีเรือเกยตื้นที่นี่ หากพวกเขาไม่รักษาเส้นทางไว้ เรือจะอับปางได้ มีแหลมโผล่ออกมาจากอ่าวนี้ โดยโค้งจากอ่าวเอรินอน ไปทางทิศตะวันออก และทางทิศตะวันตก บริเวณล้อมรอบอ่าว เรียกว่าบารากา ซึ่งมี7เกาะตั้งอยู่ เรือที่เข้ามาถึงปากอ่าว จะหนีรอดไปได้ ต้องถอยออกไปเล็กน้อย แล้วรอในทะเลไกลออกไป ไม่เช่นนั้นเรือจะถูกซัด เข้าไปในอ่าวบารากา เพราะมีคลื่นสูงรุนแรงมาก อีกทั้งมีกระแสน้ำวนไหลเชี่ยว และมีหินโสโครกใต้น้ำแหลมคม ดังนั้นต้องจอดทอดสมอเรือ ให้ห่างออกไปในทะเล